สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2567 เป็นอย่างไร ขอดูภาพรวมการงานนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานอยู่ต้องการหางานนะคะ คนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือน และคนที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ภาพรวมการงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ อยากออกไปแต่ขอบฟ้าใช่ไหม <laughs> นะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่แฮงแมนค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ภาพรวมการงานของคุณในเดือนนี้นะ ไม่มองว่าสำหรับคนที่ว่างงานอยู่เนี่ย ใครที่ว่างงานอยู่แล้วเหมือนกับว่าอยากจะไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เดินทาง แต่ว่ามันจะเป็นการเดินทางแบบ ไม่ได้ยาวอ่ะ อาจจะแบบเขาเรียกว่าไปบางคนอาจจะเลือกที่จะไปแบบ วีซ่านักท่องเที่ยว พอครบกำหนดเวลาก็กลับมาอะไรเงี้ย ไปแบบ2เดือน3เดือนแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยนะคะ มีโอกาสเหมือนกันนะ แต่ไม่อยากจะให้ ถ้าหากว่าจะไปทำงานจริงๆอ่ะ ไม่อยากให้ไปแบบถูกต้องมากกว่า แต่ถ้าไปแบบถูกต้องแน่นอนว่ามันต้องรอเวลาแล้วก็ใช้เงินเยอะถูกต้องไหมอ่ะ ก็ลอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คิดให้รอบคอบนะคะ คิดให้รอบคอบนะ หรือบางคนนี่นะคะ ก็อาจจะเหมือนกับว่า มันมีโอกาสที่จะได้งานนะ สำหรับคนที่ว่างงาน แต่จะเป็นงานระยะสั้น งานพาร์ทไทม์ อะไรอย่างเงี้ย งานที่เป็นแบบ เป็นจ็อบๆไปอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่งานที่แบบ เขาเรียกว่า เป็นงานที่เป็นสัญญาจ้างที่แบบ ตลอดอะไรเงี้ยจนกว่าคุณจะออกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นสัญญาจ้างที่มีระยะเวลากำหนดอย่างชัดเจนนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ เป็นพนักงานประจำนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะไม่ว่าจะเป็นรับราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรห้างร้านบริษัทต่างๆ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าตัวคุณเบื่อมากๆเลย ตัวคุณเบื่ออยากลาออกวันละ100 รอบนะคะ อยากจะแบบ เขาเรียกว่าท่องเที่ยวนะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ เนาะอยากจะไปเที่ยวอยากจะออกเดินทางอยากจะไปแตะขอบฟ้าอยากจะแบบมันเบื่อ มันเซ็งอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยงานก็เดิมๆรูทีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่อยากจะบอกว่ารูทีนของคุณนั่นแหละคืองานที่มั่นคงนะคะยังไม่มีหน้าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะยังอยู่ที่เดิมอยู่แต่เพียงแต่ว่าในเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งนะคะก็ลองเขาเรียกว่าถ้าหาโอกาสหาเวลาได้ก็พักร้อนนะคะหรือว่าพาตัวเองไป เขาเรียกว่าพักร้อนใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามวันหยุดต่างๆก็อาจจะช่วยได้นะคะมันเป็นแค่อารมณ์แล้วก็เวลาในช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องราวของการงานก็ยังสามารถที่จะ manage นะคะแล้วก็ทำงานได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะเพียงแต่ว่าอารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะเบื่อเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนที่เป็นนายตัวเองนะเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะก็มองว่าในเดือนนี้ยังไม่มีหน้าไพ่ของการ เขาเรียกว่า ลงทุนเพิ่มเติม แล้วก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะด้วยนะคะกับการที่จะลงทุนในเดือนนี้นะก็มองว่าเป็นช่วงเวลาของการวางแผนมากกว่าเป็นการเขาเรียกว่าสำรวจตลาดศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะคะก็ ยังสามารถที่จะประคับประคองได้นะคะแล้วก็มองว่าลอง เขาเรียกว่าศึกษา นะคะจุดเสียของ ผลิตภัณฑ์และบริการ Product และบริการของคุณแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นแบบนี้จะดีกว่านะคะส่วนลูกน้องบริวารนะคะในเดือนนี้ก็มองว่า ยังจะต้องควบคุมดูแลแต่สามารถที่จะควบคุมดูแลได้ด้วยกฎและระเบียบขององค์กร นะคะ ทรงๆนะไม่หวือหวาอะไรแต่แค่ว่าอาจจะต้อง เขาเรียกว่ารอบคอบให้มากขึ้นกับทุกๆการตัดสินใจประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินค่ะการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในช่วงเดือนกันยายนเป็นอย่างไรถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในเรื่องราวของการเงินด้วยเลยนะคะชาวพิจิกเนาะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ไม่เปลี่ยนสำรับใหม่คือแบบทองแล้วแบบสะท้อนตามากเลยทุกคน <laughs> ไพ่โวค่ะ แต่สวยนะสำรับเนี้ยชอบ Hermit นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกนะคะ การเงินและโชคลาภของคุณในเดือนนี้นะ ไม่อยากจะบอกว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่ที่ชัดๆเลยอ่ะโชคจะมาจากปากของคุณคำพูดคุณ ยิ่งใครที่เขาเรียกว่าทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารที่ต้องใช้การสื่อสารการพูดคุยเป็นเซลล์เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ยิ่งพูดดียิ่งพูด เขาเรียกว่าพูดไปในทางที่ดีอ่ะคำพูดคุณจะเรียกเงินเรียกทองนึกออกปะเรียกความโชคดีดังนั้นคำพูดในเดือนนี้สำคัญนะคะ อย่าพูดว่าตัวเองไม่มีเงินเด็ดขาด อย่าพูดว่าจน อย่าพูดว่าทุกข์อย่าพูดอะไรเงี้ยอย่าพูดเด็ดขาดนะคะ ต้องพูดในสิ่งที่ดีๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยพบเจอแต่สิ่งที่ดีก็เป็นโชคอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าคำพูดเรียกเงินเรียกทองดังนั้นต้องพูดให้ดีนะคะ แล้วก็ มองว่าการเงินเนี่ย ยังมี ค่าใช้จ่ายที่ยังต้องจัดการอยู่ ยังมีภาระความรับผิดชอบที่ยังต้องแบกรับนะคะ แล้วก็ แต่ว่ายังสามารถที่จะประคับประคองบริหารจัดการได้ไพ่ The Magician เป็นไพ่ของคนเก่งนะ แต่พอไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ยไพ่บอกว่า จะใช้เงินก็ต้องรอบคอบต้องมาระมัดระวังนะคะ ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่ากลางๆอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะ ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบขาดแคลนหรือว่าหมุนเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนกันยายน 2567 นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่10เหรียญนะคะ ไพ่1ไม้เท้าค่ะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนนี้นะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของการเดินทางนะ การเดินทาง การใช้เงินนะคะ การ เขาเรียกว่าคุณอยากจะทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอะแต่ไพ่บอกว่าให้วางแผนให้รอบคอบนะคะ ต้องรอบคอบนะ อย่าแบบ คิดจะทำก็ทำเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ ในเดือนนี้ต้องรอบคอบให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมีไพ่ของการเริ่มต้น แล้วก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของทั้งสุขภาพคนและสุขภาพของยวดยานพาหนะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนมากไม่มีอะไรที่อันตรายร้ายแรงอะไรนะคะในเดือนนี้เนาะเพียงแต่ว่าไพ่อยากจะให้คุณเนี่ยรอบคอบมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนกันยายน 2567 นะคะไพ่อยากจะแนะนำการทำบุญเสริมดวงด้านใดบ้างนะคะ มาดูกันดีกว่าเนาะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่3ถ้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงที่ขึ้นมาเด่นๆเลยนะคะ ก็คือทำบุญเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยง สัตว์พิการ โรงพยาบาลสัตว์นะคะ มูลนิธิที่ช่วยเหลือสัตว์แบบนี้ทำได้นะคะ 2นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ แสงสว่าง ช่วงนี้อยู่ในพรรษาเนาะ ก็สามารถที่จะถวายเทียน หลอดไฟ ค่าน้ำค่าไฟ โซลาร์เซลล์ เติมน้ำมันตะเกียง อะไรประมาณนี้ สามารถที่จะทำได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนกันยายน 2567 ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ